สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มันเกมซากุระมันอัปเดตนะคะทุกคน ไปดูกันเลยว่ามีอะไรอัปเดตใหม่นะคะ เครื่องแต่งกายเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงและเด็กๆ จักรยานที่บ้านรถเข็นในโรงพยาบาล อัปเดตเลยจ้ากดอัปเดตตรงนี้นะ แต่ว่าเรากดอัปเดตไปแล้ว โอเคทุกคน ก็มาอยู่กับหน้านี้เลยนะ เพราะว่าตามจริงเราก็ทำไปแล้วเนาะ แต่ว่า เราลืมไม่นั่นน่ะ เราลืมไปกดให้มันแน่นั่น ทุกคนแต่เราก็เพิ่งมาสังเกตค่ะว่าตรงนี้มันเปลี่ยนนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมันมีจักรยานมาให้เรานะคะทุกคน แล้วเราก็เข้าไปเลยในบัตรในบ้านกันเลยนะคะ มันก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เราไว้จ้า ก็เป็นอะไรที่เวอร์วังมากเลยนะ อัปเดตครั้งนี้คือเราชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วเราก็เข้าบ้านไปเลยนะคะ อุ้ยสวยมาก ยังกะโรงแรม ทุกคน โอ้ my god ตรงนี้สวยอะไร ทุกคนมันเวอร์วังเกินไปปะหวา อย่าเจ็บปันที่เป็นแผล มันโดนตรงพี่ทำไมเนี่ย นี่แล้วนี่ไงเห็นไหมน่ะเห็นไหมเลือดออกอยู่เนี่ย เลือดออกยังไม่หายเลย แต่ว่าตรงนี้มันก็เขาก็เอามาไว้ตรงนี้เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะก็สวยเหมือนกันนะคะ แบบทองทองอุ้ยสวยมาก คือเราแบบตื่นเต้นเลยตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ยแต่ทำไมอัปเดตครั้งนี้ทำไมมันไม่ให้เราเปิดได้วะ อุ้ย นะ หัวหาย นี่ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ แค่มันแบบเปลี่ยนพวกประตูแล้วตรงนี้มันก็ เปลี่ยนด้วยนะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเทาๆเนาะ โอเคก็ นี่นะคะแล้ว บ้านนอนของเรา มันก็เปลี่ยนจ้าเป็นสีชมพู ว้ายตัวเร็วเกิดใครมาเล่นเกมนี้คือแบบต้องเวอร์วังลังเวอร์เลยแหละ จักรยานมันก็ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็ลองขี่แล้วก็ลองขับดู มันก็แบบขับปกตินะ ทุกคนก็นี่แหละขับปกติเนาะ อุ้ย เดี๋ยวเราจะมาสอนทำบั๊กนะ บั๊กนะคะสำหรับเกมนี้เกิดใครทำไม่เป็นนะจ๊ะเพราะว่าเราเพิ่งทำมาแล้วมันมีบั๊กเว้ย ทุกคนมันปรับความสูงที่ไหน มันอ๋อ
เก๋ไม่มาเลย
ไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กด ตรงไหนปะ ตรงไหนอ่ะเราจำไม่ได้อ่ะอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อไม่ใช่เอางงไปหมดเลย ก็ทุกคนก็กดไปที่ต่อยนะคะใช่ไหม มันเนี่ยตรง A อ่ะ A อันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะแบบทุกคนกดรัวๆแล้วมันก็จะเต้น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 เป็น นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง ทุกคนก็กดค้างกดค้างกดค้างกดรัวๆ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 เป็นไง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 เดี๋ยวเราให้พ่อดูพ่อดูนี่เห็นไหมขั้นเทพลูกหนูคนเทพเห็นไหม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 เต้นเต้นเต้นขี่จักรยาน เทพไหมเทพไหมผู้ชายยังทำไม่ได้อ่ะทุกคน ไงเป็นไงเป็นไง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ลูกเราเนาะฝึกซ้อมมาจากที่ไหนเนี่ยลูกแม่ฮะ นั่นก็เกินไปโอ้โหนี่ยกล้อได้ด้วยนะยกล้อได้ด้วยนะ แกทำว่าลูกเราธรรมดานะยกล้ออ้าวยกล้อไม่ได้เฉยเลย ยกล้อได้นะยกล้อนะ มันยกล้อไม่ได้แต่ทุกคนเราก็แค่ โอเคแต่มันแบบ มีความแบบบั๊กเยอะอยู่นะอ้าวอยู่ดีก็ออกไปเฉยเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ตรงบ้านเนาะ แต่อัปเดตครั้งนี้คือแบบ เอาอ้าว what that ทำไมอยู่ดีๆกลายมาอยู่ตรงนี้ได้อ้าว อะเดี๋ยว มาโบคอลเลคชันมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรอีกเนาะ บ้านผู้ชายก็อัปเดตด้วยนะ ก็เป็นโทนอะไรเดียวกันเลยแต่ว่าตอนนี้จักรยานฉันหาย บักกลายไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย บักไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยจักรยานหาย อ้าวเราไม่ได้เราลืมเปลี่ยนของผู้ชายนะคะเราคือลืมเปลี่ยนเสื้อของผู้ชาย แต่อันนี้ก็เป็นโทนคล้ายๆกันอยู่นะ ทุกคนคะมันก็เป็นโทนคล้ายๆกันอยู่นะแค่ประตูมันไม่เหมือนกันเนาะ ประตูลายมันเหมือนกันแต่แค่สีมันไม่เหมือนกัน เก็บของผู้ชายไปนะคะอย่าไปบอกนะ เรานี้จะกลายเป็นโจรอยู่แล้ว นี่มันก็จะออกแบบสีแดงๆกับสีขาวๆเทาๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รีบออกไปสิจ๊ะแล้วตรงนี้มันก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะ แต่เขาไม่ได้ให้จักรยานมา ไม่เป็นไรเนาะ ทุกคนนะคะอันนี้มันสามารถอันนี้คือขี่ไปเที่ยวส่วนอันนี้คือส่วนจักรยานคือขี่ไปหน้าปากซอยร้านกินหน้าปากซอยส้มตำอร่อยมากเลย แล้วก็ตรงนี้มันก็อัปเดตให้ทุกคนตรงนี้มันอัปเดตให้ไปได้นะคะ แต่อันนี้เราไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร แต่ตรงนี้ที่รู้ๆว่ามันอัปเดตให้เราสามารถไปได้นะคะ ก็คือแบบไปนู่นไปนี่ได้เนาะคือไอ้ตอนที่มันยังไม่อัปเดตอ่ะมันคือมันจะแบบไม่ให้เข้าแล้วมันก็จะเป็นแบบสีฟ้าๆใช่ไหม นั่นแหละแล้วมันก็จะไม่ให้เข้าใช่ไหมเราจำได้ค่ะทุกคนแต่ว่า มาถึงตอนนี้มันก็ให้เป็นแบบเข้าไปได้ แล้วคือสวยเวอร์แต่เราอ่านไม่ออกนะว่ามันอ่านว่าอะไรนะคะทุกคน ก็เกิดถ้าใครเก่งภาษาจีนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นก็ลองไปอ่านเอานะ อันนี้น่าจะเป็นภาษาจีนเนาะเกิดถ้าใครเก่งก็ลองไปอ่านดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่ามันอ่านว่าอะไรนะว่ามันคืออะไรเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะ หรือว่าใครอ่านภาษาจีนไม่ออกแต่รู้ว่า มันคืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ เพราะว่าเราไม่เก่งภาษาจีนนะ เราเก่งก็แค่เป็นบางคำเนาะ เอาบักเฉย เอาจะออกไป ยังไงอ่ะทุกคน วาร์ปสิ ง่ายได้กายแต่มอง บะ ง่ายเกินไปจนควายจะทำได้ เราต้องไปแทน เดี๋ยวเราต้องไปแทนตำแหน่งแล้วก็ แต่ อันนี้ก็ น่าจะ อัพปะอัพนะ อัพไหม ไม่อัพเนาะ แล้วเราก็จะลองพาทัวร์ดูนะว่ามัน อัพตรงไหนบ้างเราจะได้ไปพาไปทัวร์ โรงเรียนไม่อัพ น่าจะไม่อัพนะคะทุกคนโรงเรียนไปดูเสื้อของผู้ชายกันดีกว่าเป็นเด็กของเด็กผู้ชาย กับของผู้หญิง พี่คะเดี๋ยวหนูมานะเดี๋ยวเราก็ต้อง เป็นผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายผ่านผู้ชายผ่านผู้ชายเป็นเจ้าชายต้องมีเจ้าชาย เหรอ ทุกคนมันบักอีกแล้ว ก็ไปเริ่มเกมใหม่ แต่ว่ามันน่าจะมีรถเข็นด้วยเนาะรถเข็นของพยาบาลที่แบบมันมีเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะเพราะเราไปอ่านว่า มันอัพอะไรบ้างเนาะ ก็ไป ลองดูกันนะคะว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อ่านจนหมดเนาะเราก็อ่านแบบนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็เข้าไปดูเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็แค่เราก็แค่มาบอกเฉยๆเนาะ เพราะว่าเราได้ไปดูช่องพี่หนุ่ยมานะคะแล้วเราก็เพิ่งเห็นโค้ดเราก็ เพิ่งมาเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นแล้วเราก็ไม่รู้เนาะ ก็เลยแบบ นี้ไม่ค่อยได้รู้ อะไรเลยอะไรว่า มันมาเกี่ยวอะไรกับทุกคนนะคะว่านี้ก็ อัพนะ อัพเนาะอัพใช่ไหมทุกคน อัปเดตอะ ส่วนสถานีตำรวจก็น่าจะไม่ได้อัพ แต่เราค่อยไปที่โรงพยาบาลเนาะเราก็ไปดูกันก่อนเลยว่า ทุกคนเราเผลอไปกดอีกแล้วอะ อุ้ยเราไม่ไหวนะแบบเนี้ย เป็นผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายผ่านผู้ชายเราไม่อยากให้มันมีได้ตรงนั้นเลยอะ มันแบบเราจะต้องแบบนู่นนี่นู่นนี่นะอินเดนะเป อินเตอร์นักก็มาลับเป โกโก้อร่อยดีลันเจนนะปักซุย นุ่ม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  เดี๋ยวเราก็จะมาเราเคยสอน cast เกมไปแล้วเนาะ ใช่ไหมเราเคยสอน cast เกมไปแล้วนะคะทุกคน เราก็เผื่อถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปลองกดดูกันนะว่า cast เกมยังไงนะคะ cast เกมก็คือ cast เกมที่แบบมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็อัดลง YouTube นะคะ แต่เราไม่ได้สอน แต่เราก็สอนไปหมดทุกอย่างแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าใครทำอะไรไม่เป็นก็ คอมเมนต์มาไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยหรือว่ารู้กันหมดแล้ว เราก็กดไปที่บ้านของผู้ชายกดไป ผู้หญิงเราจะไม่กดไปโดนเราจะไม่กดไปโดนเราจะแบบอย่างนี้เลย อ้าว ทำไมอยู่ดีๆก็ไปโดนอ่ะ อ้าวงงเลย ทุกคนเรายังไม่ได้ไปกดโดนตรงนี้เลยนะ มันก็ขึ้นแล้วอ่ะ เอ้างงเลย งงไปหมดเลยค่ะทุกคนเราเป็นไป3 รอบแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรทำไมอยู่ดีๆก็ไปโดน แล้วก็มืออยู่อย่างนี้นะ ไม่ได้กดไปโดนนะทุกคนใครเห็นบ้างอ่ะ เลยก็ไม่ได้โดนนะ บิสเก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  คน เราเริ่มจะไม่ได้ชอบเกมนี้แล้วอ่ะ แต่ไอ้ปกติเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วเนาะ ทุกคน ขอวาดรูปเอา อ๋อ เราจะไม่กดไปโดนนะเราจะไม่กดไปโดนนะถ้างั้นเราเป็นผู้ชายก็แล้วกัน นะ เราไม่ได้กดไปโดน อะไรของมันวะ โอ๊ย งงไปหมดแล้วทุกคน เราทำไป 4-5 รอบแล้วเนี่ย เราไม่ได้ไปโดนเลยนะทุกคน มันก็งงปะ เราจะเริ่มไม่ชอบแล้วนะ อย่าให้เราโมโหนะคะ เราเตือนเรานะ ไม่งั้นเราลบจริงแน่ เกิดให้เป็นครั้งนี้อีกอะ เดี๋ยวจะไม่รีบ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่แนะนำให้ไปโหลดแล้วนะ เราอุตส่าห์แนะนำมาตลอดแล้วก็ คืออะไรวะ ก็งงเป็นเหมือนกันนะเว้ย อ้าวเราไปกดโดนตรงไหน อ่ะเราอยากรู้อ่ะ ทุกคนมันอัปเดตมาหลายชุดเลย หลายชุดนะไม่ใช่ 2-3 ชุดนะคะทุกคน อัปเดตมาเยอะกว่าอันนั้นอีก โอเค ก็ต้องรู้กันด้วยนะลุงพลป้าแตนแมวอะไรตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่ อุ้ยแต่มันก็มีหลายหลายอันอยู่นะ แค่นี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปทัวร์เนาะว่ามีอะไรบ้าง ก็อันนี้ก็ทำไปแล้ว อันนี้ก็เป็นชุดกันหนาว อันนี้ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ปก อันนี้ไม่ปก อันนี้ละปก ปกปะ ไม่ปก ปก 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 น่าจะปก2ชุดนี้นี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปผู้หญิงกันเลยค่ะ ผู้หญิงก็น่าจะเหมือนผู้ชาย นี่ ก็น่าจะ2ชุดละมั้ง เมื่อกี้จะบอก2-3ชุดใช่ไหม เอา งงไปหมดเลย เพราะว่าเราไม่ได้ดูเนาะ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะ แล้วที่ต่อไป ก็ไม่มีแล้วเนาะ ก็น่าจะเป็นเท่านี้มั้งเอ้ยลืมพยาบาลค่ะทุกคนโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอา อันนี้อัพไปจ้ะ อัพเป็นตาห้า นี่มันอาจจะอัพร้านค่ะทุกคน มันอาจจะอัพเอา เฉยเลย ไม่เป็นไร จนพวกเขาทำร้ายเขาทำร้าย อันนี้ปะอันไหนอะจำไม่ได้อะ จำไม่ได้อะมันต้องกดตรงไหนอะ อันที่สองป่ะหรืออันที่หนึ่ง เราจำไม่ได้ ตกใจหมดเลย อ๋อ นี่ อันที่สอง ติดอ่าง เจ็บ ก็น่าจะเป็นแค่นี้เนาะ แต่ของไม่รู้อัพหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลกันก่อนเนาะ ว่าอัพอะไรบ้างเดี๋ยว โรง บาลรูบาไป แล้วก็ต้องไปที่ห้องผ่าตัด ไหนว่ารถเข็น ยังไม่เห็นสักกะ อุ้ยตกใจใครวะ <laughs> ตกใจอ่ะตกใจเราจะพูดว่าตกใจ ตลอดนะจ๊ะไม่ใช่แค่วันเดียว ไม่เห็นเลยอ่ะ ตรงไหนอ่ะ ทุกคนมันอัปเดตตรงไหน ตรงนี้แต่ทำไมมันมีแค่อันเดียว อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ แต่ทำไมมันมีแค่อันเดียวอ่ะทุกคนมันต้องมีหลายอันไม่ใช่หรอ บ้าบอ ก็คนป่วยมีตั้งหลายคนปะล่ะเอามาแค่อันเดียว ก็ <coughs> ไม่น่าพูดมากแหละ เจ็บคอ ก็ไม่รู้นะว่าแค่นี้หรือเปล่าเนาะ เราอาจจะพาไปไม่ทั่วเนาะ เกิดให้ใครคิดว่าเราลืมอะไรเดี๋ยวเราก็คอมเมนต์มานะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เนาะเพราะว่าเราก็ อันนั้นคือ อะไร อันนี้คือ มาอยู่ตรงนี้ทำไมคะคุณตำรวจ อ้าว ตำรวจกระเด็นไปไหน ตำส้มตำอยู่เหรอ อ้าวคุณขึ้นไหนแค่นั้น ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ยุ่งด้วยแล้ว นี่ ทุกคนคะเราเพิ่งสังเกตว่ามันอัปเดตตรงนี้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะอัพตรงไหน ตรงไหนแล้วเนาะ ก็น่าจะเป็น เท่านี้แค่นี้วันนี้ก็ต้องขอลารอเล่น แต่ไม่รู้ว่ามันอัพอะไรอีกหรือเปล่านะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอ่านให้ระบบอดเอียดเลยนะคะให้ละเอียดเป็นหมูบดเลยนะ อร่อยนะร้านเจ๊หน้าปากซอย <laughs> ก็มีอะไรใหม่เดี๋ยวเราก็จะอ่านให้จน จบเลยเนาะ เครื่องแต่งกายเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงและเด็กๆจักรยานที่บ้านรถเข็นในโรงพยาบาลอุปกรณ์ประกอบ ฉากประกอบ ฉากวีลแชร์ชั้นหนังสือโต๊ะเรียนเก้าอี้เปียโน น้ำอาบน้ำอะไรอ่ะ มันมีอะไรอีกอะน้ำอาบน้ำอะไรอะ น้ำอาบน้ำห้องอาบน้ำหรือเปล่า ฉากอ่าน ยากรรมเตียงโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้า เสียงประตูและคลื่นการเปลี่ยนสีของต้นไม้ในเมือง ร้านขายรถและรถใหม่ฮะรถใหม่เหรอเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วก็ในโรงเรียนด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีเปียโนอะไรหรือเปล่าถ้างั้น โรงเรียน โอเค
ที่มันไม่ได้อ่ะ
แล้วเราก็ต้องไปที่ไหนอะที่มันเป็นในนั่นอะ เขา ที่ไหนวะ จะรู้ไหมเนี่ย ที่ไหนอะมันกดตรงไหนวะ ทุกคนเคยดูบ้าง มันกดตรงไหนอะ กดตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอตรงนี้ ตรงนี้ นี่ไงตรงนี้ ไหนอะรถใหม่แล้วทำรถตรงไหนอะ ซื้อรถตรงไหนอะตรงไหนวะรถคืออยู่ตรงไหน What's this? What แล้วมันใส่เสื้ออะไรของมันวะ What ทำรถตรงไหนอะ มันอัปเดตอะไรของมันวะ ทุก มันมีตรงนี้อยู่ อ๋อรถใหม่เราเข้าใจแล้วว่ารถใหม่คืออะไรมันมีตรงนี้แต่คนมันก็จะเป็นที่ซื้อรถเนาะก็จะมีรถ มากมายเลยเนาะ ก็ไปตรงนี้ใช่ไหม อุ้ยทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยจ้าตรงนี้ก็จะมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะ
ไอ้เอามา
ฮะ อะไรวะ
125 110 บาท 100
นี่เตะเราไม่รู้เข้าตรงไหนอะตรงนี้ปะอุ้ยเจ็บ
125
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าว แต่เราก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยเนาะใช่ไหมทุกคน
เฮ้ยถือดิ
มันจะต้องโอ้
จะขายของก่อนเอาถุงมานี่ดิ เอาไม่เป็น
รถ เราก็ต้อง
แม่งเลย
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชั้นคุยนะคะ
อ่ะกดเอา
คุยเรื่องแฟมิลี่
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดไร ฮะ กดไร
เล่นเกมไหนยังไม่รู้เลยจ้า
เออกดไร
เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวรถตรงนี้เนาะ
เฮ้ยเกมนักมวยมีป่ะเกมนักมวยมีป่ะ
ว่าเราทำอะไรบ้างเนาะ
เกมนักมวยมีป่ะเกมนักมวยมีป่ะ
ไม่เป็นนี่
เอาปืนเนี่ยปืนยิงใครอ่ะ
ว่า เราก็จะมาแบบทำว่าแบบซื้อรถคนโกงเป็นละครสั้นสอนใจ
ยิงใครอ่ะ ยิงใคร เออยิงพี่ปานเลยไงโอ้โหโหดนะเนี่ยเราเนี่ย
นะคะเป็นละครสั้นสอนใจอะไรประมาณนี้เนาะ
ปัน
โอ้ย จะดู
ปัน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  อ้าว
โอ้ยปันปัน ทุกคนเท่านี้หรือเปล่า แค่นี้ไหมจ๊ะ ก็ไม่มีหมูหมากาไก่มาให้เราเนาะ
ถ้ากิน
ตอนว่าเขาทำร้ายเขาทำร้ายเขาทำร้าย เป็นผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายผ่าน ก็ไม่รู้อะว่าแค่นี้หรือเปล่านะก็ขอฝากถึงคนนึงนะคะที่ชื่อว่า
โนมา
นมอะไรหรอ
จะมาอะไรตอนนี้อุ้ยแต่ว่าอุ้ยอ้าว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 เต็มเลย
โยเกิร์ตเปล่า ไม่โยเกิร์ตก็นมบูด
อันนี้คืออะไรอ่ะมันก็ไม่อัปเดตให้เราเข้าเนาะ ขอฝากถึงคนหนึ่งแต่เราจะไม่เอ่ยชื่อเราจะแค่เขียนนะคะก็มาดูเอานะ เป็นผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายผ่านผู้ชายทำผู้ชาย เป็นเจ้าสีต้องมีเจ้าชายฮะ เป็นผู้หญิงที่ผ่านผู้ชาย ผ่านผู้ชายผ่านผู้ชายเป็นเจ้าสีต้องมีเจ้าชายอะไรดีมาก นะคะก็มาดูด้วยนะ เพราะว่าเขาขอให้เราอ่ะ คนนั้นที่เราเขียนไปเขาขอให้เราอ่ะ สอนแคสเกมอะไรอย่างนี้เนาะยุงกัดขาดคน นั่นแหละ เราแต่ว่าเราอ่ะลงไปแล้วเนาะก็ไปดูนะคะที่เราเขียนว่าแคสเกมเนาะ ก็ไปดูเอานะคะ ก็ไม่รู้แล้วว่ามันอัปเดตอะไร ก็น่าจะเป็นตรงนี้เนาะที่มันเปลี่ยนเป็นอันอื่น เจเราก็ไม่รู้แล้วนะว่ามันอัปเดตอะไรเพิ่มมาอีก ก็ลองไปดูที่โรงเรียนเปียโนนะคะ โรงเรียนใครไม่รู้ว่าห้องดนตรีอยู่ตรงไหนนะคะคุณมาถูกทางแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เราก็มาหลังโรงเรียน แล้วทุกคนก็ไปตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วทุกคนก็เข้าไปเลยนะคะ อุ้ยมีครู แต่เราไม่รู้นะว่ามันอัปเดตอะไร เนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปทัวร์เลยนะคะห้องน้ำผู้ชายแล้วก็ไม่เว้นเนาะแล้วก็ไปดูด้วยนะว่ามันอัปเดตอะไร ไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไร แต่เปียโนไม่รู้นะว่ามันคือ อัปเดตอะไร มันน่าจะเปลี่ยนเป็นสีดำปะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังนะ เราจะแบบทำให้เดี๋ยวเราจะ อันนั้นเปียโนให้ฟัง อ้าวทำไมไม่มีเสียงวะ อ้าว อะไรครับเนี่ยอ๋อเขา อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมไม่มีเสียง ตายแล้ว แล้วเปิดเสียงสุดเสียงอุ้ยตกใจหมดเลยบดบาน โอ้ตกใจ มันก็น่าจะไม่มีอะไรตรงนี้แต่มันเขียนมาว่าเปียโน ก็เลยไม่รู้ว่าจะรู้แต่เรื่องกูอยากจะไปจีบหน้าแล้วบอกว่าขอโทษค่ะเสียงมันโคตรแอปแบบอะไรนะไม่ใช่เนาะ ไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรบ้างแต่ว่ามันบอกว่าเก้าอี้อะไรนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าเก้าอี้ของในบ้านหรือเปล่านะคะ ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยเนาะ แต่อาจจะไม่เกี่ยวกับ <coughs> โรงเรียนนะคะ ก็ไม่รู้แล้วว่าอัปเดตอะไรอีก ก็เดี๋ยวเราก็จะมาสอนด้วยเนาะว่ามันแนะนำต่อยังไงเนาะแต่มันอัปเดตวันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเรารู้ว่ามันซื้อยังไงอะไรเนาะเราก็กดมั่วๆไปนี่แหละ ก็แบบ โอเคเราก็ไปเลยนะคะไม่ต้องเสียตังค์เนาะ ก็ดูดิง่ายขนาดไหนไม่ต้องเสียตังค์เนาะ ก็ มันไม่ต้องเสียตังค์เดี๋ยวไปชนคนขับรถตายค่ะ เราจะต้องคือเราแบบขับรถไม่ค่อยเป็นเนาะใครขับรถในเกมนี้แบบเก่งสุด เก่งสุดฉีกเลยอะ เก่งสุดแบบ จะไม่ชนอะไรเลยอะ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะเพราะว่าเราขับรถไม่เก่งนะในเกมนี้ แล้วไอ้ปกติเราก็ไม่ได้ด้วยนะคะ นี่ใครอยากจะลองแบบจะลองไปซื้อรถพอเล่นเกมนี้แล้วแบบอยากไปซื้อรถก็ ลองมาเล่นเกมดูนะว่ามันจะแบบอันนี้คือแบบใครอยากชำนาญแบบของญี่ปุ่นสวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาซื้อรถค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะมาคุยกับเรานี่ แต่ว่าที่มันเปลี่ยนคือตรงนี้ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะลองติ๊กไปสักวงเนาะเราก็จะติ๊กที่สองเพราะเราอ่านไม่เป็นเดี๋ยวเราจะให้มัน คืออะไรอ่ะ ให้พ่ออ่านเนาะ
อันนี้มันของพ่อ
พ่ อจ๋าพ่อเก่งภาษาอังกฤษปะ
ใครใช้เนี่ย
พ่อเก่งภาษาอังกฤษปะ
ปาน
พ่อเก่งภาษาอังกฤษปะ
ไม่เก่ง
แม่บอกเก่ง
พี่แม่เก่งกว่า
เหรอ
What do you say?
มาดูกินสิ
Are you?
มาดูกินขี้ อะไรดีไหมในส้วม
มาพ่อรับพ่อแบบนึงพ่อส่งของก่อน
อ้าว
วันนี้แม่เลิกดึก
โอ้ my god แม่เลิก1 ทุ่มจนตาย สงสัยน่าจะตกเสือก โอเคแล้วเราก็ไปคุย อะไรเสร็จปุ๊บไปคุยอะไรเสร็จปุ๊บไปซื้อเลยจ้ะเราไม่ต้องซื้อหรอกเนาะเราก็แค่เลือกรถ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 พอเลือกรถเสร็จแล้วก็เอาคันนี้แล้วก็ขี่ออกไปเลยจ้ะ โอเคเนาะแต่มันไม่ใช่แบบรถเก๋งธรรมดานะจ๊ะทุกคนต้องสังเกตค่ะทุกคน เกิดถ้าใครสังเกตไปเป็นก็ ต้องลองสังเกตไอโมชิไม่ต้อง ทุกคนต้องสังเกตนะคะ สังเกตให้หมดทั้งรถเลยนะว่ามันมีอะไรที่แปรปรวนกว่าตอนนั้น ที่แบบมันเยอะกว่ารถธรรมดาธรรมดาทุกคนจะต้องไปดูตรงนี้ค่ะ ว่ามันมีอะไรให้เรานะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ขอไปคุยกับไอโมชิแป๊บนึงนะ โอ้แต่ดีแล้วเป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบคือผ้าพับไฟคุณระสไตล์คุณระ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกิดถ้าใครรู้ว่าเราทำอะไรไม่หมดเนาะก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าเราได้อะไรหรือเปล่าเนาะเราลืมทำตรงไหนอัปเดตตรงไหนหรือเปล่าเนาะก็คอมเมนต์มานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ก็บ๊ายบาย